สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่อง PC อาการของมันก็คือ เปิดติดแล้วก็ดับ เปิดติดแล้วก็ดับ อาการเปิดติดแล้วก็ดับของมันก็คือเหมือนว่าเปิดมาแล้วพัดลมมันก็หมุนแป๊บนึงนะครับ เห็นภาพหรือว่าอาจจะไม่เห็นภาพเลยแล้วก็ดับเปิดติดแล้วก็ดับ ซึ่งอาการตัวนี้ผมได้เช็คคร่าวๆแล้วล่ะก็คือสวิตช์ power มันเสียหรือว่าสวิตช์ power มันค้างนั่นเอง มันก็เลยทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเปิดติดแล้วดับ หรือว่าไม่บางครั้งเนี่ยอาจจะเปิดติดยาก ซึ่งอาการของมันก็คือหลักการของมันก็คือเราต้องขาสวิตช์เนี่ยมันจะเป็นขา trig สัญญาณ 3 โวลต์ใช่ไหมครับ เหมือนเวลาเรากดสวิตช์ไปเนี่ย contact สวิตช์เนี่ยมันจะกดอันนี้คือสมมตินะครับเป็นนิ้ว มันก็จะไปแตะวงจรปุ๊บแล้วก็ปล่อย อันนี้ก็คือไป trig สัญญาณ 3 โวลต์เครื่องก็จะเปิดติดปกติ แตะปุ๊บแล้วก็ปล่อยแล้วเครื่องก็ติดปกติ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เครื่องมันดับเนี่ยเราก็กดเหมือนว่าเครื่องมันค้างใน Windows ใช่ไหมครับเราก็กดสวิตช์ power ค้างอย่างเงี้ยครับค้างสักประมาณสัก10วิแล้วเครื่องเราก็จะดับไปเองอันนี้คือหน้า contact หลักการมันก็เหมือนกันเลยครับถ้าเกิดว่าสวิตช์ contact เนี่ยมันเสีย ก็คือเวลาเรากดสวิตช์ไปใช่ไหมครับผมแล้วมันไม่ยอมจากแต่เครื่องก็ติดแล้วใช่ไหมครับแต่ตัวสวิตช์เนี่ยมันยังไม่จากออกจากกัน มันก็เลยทำให้เครื่องเนี่ยติดออกมาไปหรือว่าขึ้นภาพแป๊บหนึ่งแล้วก็ดับเพราะว่าสวิตช์ยังไม่จากมันเหมือนว่าถูกบังคับให้ดับนั่นเอง อาการก็คือเหมือนประมาณว่าเนี่ยเรากดสวิตช์ปุ๊บถ้าเป็นสวิตช์ปกตินะครับกดปุ๊บแล้วมันต้องปล่อย กดปุ๊บแล้วต้องปล่อย อันนี้คือสวิตช์ปกติ สวิตช์ไม่ปกติก็คือกดปุ๊บแล้วมันยังค้างอยู่ แต่มันไม่ยอมจากออกจากกัน แล้วสักพักมันอาจจะจากอย่างเงี้ยครับ หรือไม่ก็คือค้างไปเลย ถ้าเกิดว่าสวิตช์มันมีปัญหาที่ไม่ยอมปล่อยเนี่ยครับ ก็คือเวลาเรากดไปปุ๊บเนี่ยเครื่องก็จะติดแต่มันไม่ยอมจากใช่ไหมครับ ก็เป็นหลักการนี้เหมือนอธิบายตอนต้นนะครับ ก็คือมันก็จะเหมือนบังคับให้เครื่องดับ ติดไปสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ดับ ติดไปสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ดับอะไรประมาณนี้เหมือนว่าพยายามจะเปิดเหมือนสวิตช์ยังค้างอยู่ใช่ไหมครับมันก็เลยเหมือนเวลามันดับไปเนี่ยสวิตช์ยังติดอยู่ มันก็เลยทำให้เครื่องติดต่อ แล้วพอติดต่อปุ๊บสวิตช์ยังค้างอยู่ มันก็เลยทำให้เครื่องดับต่ออย่างเงี้ยครับมันก็จะวน loop ไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับ อาการของมันเนี่ยผมได้เช็คคร่าวๆแล้วล่ะก็คือสวิตช์ power เสียเดี๋ยวเรามาลอง test บางครั้งมันก็จะเปิดติดง่าย บางครั้งมันก็จะเปิดติดยากนะครับเรามา test อันนี้เราก็ลองกดสวิตช์ทีหนึ่ง กดเบาๆเห็นไหมได้ยินดังเป๊ะไม่ยอมติดนะครับคือเวลามันดังเป๊ะเนี่ยเหมือนสวิตช์มันแตะแล้วเราปล่อยอย่างเงี้ยแต่มันไม่ติด หรือว่าแตะไปแล้วไม่ยอมปล่อยอาการตัวนี้คือบางครั้งมันแตะติดยากหรือว่าแตะแล้วค้างเงี้ยครับอันนี้เรากดอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับได้ยินเสียงไหมครับก็ยังไม่ติดเครื่องก็ยังไม่ติด ลองกดอีกทีหนึ่งก็ไม่ติดนะครับ ยังไม่ติด อาการสวิตช์เสียเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราต้องกดแรงๆหรือว่ากดค้างไปเลยเพื่อถ้ากดค้างไปเลยให้หน้า contact มันบังคับต่อครับอันนี้เราลองกดค้างไปเลยนะครับ กดค้างไปเลยมาเห็นไหมครับเครื่องติดเรียบร้อยแล้วครับ แต่ถ้าเกิดอาการมันบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดว่าสวิตช์มันค้างเหมือนที่ผมบอกไปเนี่ยมันก็จะทำให้เครื่องติดแล้วก็ดับติดแล้วก็ดับหรือว่าติดแล้วจากซึ่งอาการที่ลูกค้ายกมาเนี่ยเป็นอาการแบบที่บอกเลยคือที่เขาส่งคลิปมาให้ดูเนี่ยคือเครื่องจะติดแล้วก็ดับติดแล้วก็ดับ วิธีเช็คสวิตช์ง่ายๆเลยถ้ามันติดแล้วมันดับติดแล้วมันดับเนี่ยครับเราให้เราเช็คได้วิธีง่ายๆเลยให้เราไม่ต้องใช้สวิตช์ที่หน้าตัวเครื่องนะครับ เนี่ยครับเราไม่ต้องใช้สวิตช์ที่หน้าตัวเครื่องแต่เราจะมาบังคับ เปิดมันที่ตัวเมนบอร์ดเลย เดี๋ยวเราทำ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับให้เราปิดปลั๊กก่อนดึงปลั๊กออกกันทำอะไรตกไปเพื่อกันเครื่องช็อตนั่นเอง อันนี้เราจะมาบังคับมันเลยนะครับคือเราจะมาไปพาร์ทที่สวิตช์มันโดยตรงเลย อย่างเงี้ยครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหรือลูกค้าเนี่ยเคยมีความรู้อยู่แล้วก็ดูตามเลยนะครับ ถ้าไม่มีก็ถือว่ามีประโยชน์อยู่ <coughs> เห็นไหมครับขาสัญญาณมันก็จะมี คู่แรกนะครับคู่แรกนี่เป็น power switch เห็นไหมครับ PWR SW คือตัวย่อมาจาก power switch นะครับแล้วก็ switch reset แล้วก็ PWR LED คือเป็น LED ที่อยู่หน้าเคสนะครับ แล้วก็ HDD LED เนี่ยเป็นไฟสถานะการทำงานของ hard disk อันนี้เราจะมาลอง manual เปิดเลยนะครับก็คือเราอยาก test สวิตช์ว่าสวิตช์เราเสียจริงไหมหรือว่าการเหมือนที่ต้นไปติดระดับติดระดับเนี่ยอันนี้เช็คเบื้องต้นก่อนนะครับอาการติดระดับเนี่ยมันมีหลากหลายนะครับ power switch เสีย หรือสวิตช์เสียหรือไม่ก็ power supply เสียหรือไม่ก็อาจจะเป็น main board เสียซึ่งอาการมันจะค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดโดยเรา trig สัญญาณเลยนะครับ อันนี้เรา manual เลยนะครับผมเพื่อว่าเราจะได้ test บอร์ด อันนี้ลืมเปิด ไม่ติดนะครับ ที่ไม่ติดเพราะว่ายังไม่ได้เปิดสวิตช์นะครับเราเปิดก่อน เราลองมา test ใหม่นะครับอีกรอบหนึ่ง ครับอันนี้คือเราต้องการทดสอบว่าสวิตช์เราเสียจริงหรือเปล่านะครับ เรากด เห็นไหมครับเครื่องติดแล้ว อันนี้คือเนี่ยอาการติดระดับเนี่ยตัวนี้เกิดจากสาเหตุหลักๆเลยก็คือ power switch ข้างหน้ามันเสียหรือว่ามันค้างนั่นเอง ของเพื่อนๆหรือของลูกค้าที่มีอาการลักษณะที่เป็นติดระดับเนี่ย อันนี้คือเป็นอีก step หนึ่งของการเช็คนะครับแต่ความจริงๆอาการติดระดับเนี่ยมันค่อนข้างหลากหลายนะครับ การ์ดจอเสียก็ติดระดับ CPU เสียก็ติดระดับเมนบอร์ดเสียก็ติดระดับ power supply เสียก็ติดระดับแรมเสียก็ติดระดับ DVD บางตัวเสียเครื่องยังติดระดับเลยนะครับ อันนี้เป็นอีกแค่หนึ่งอาการนะครับบางตัวนี่หนักเคยเจอเลยนะครับคือฮาร์ดดิสก์เสียเครื่องเปิดติดระดับก็คือฮาร์ดดิสก์มันมีวงจรที่มันช็อตนั่นเอง พอมันไป detect สัญญาณปุ๊บมันก็เลยดับแต่ฮาร์ดดิสก์เนี่ยเคยเจออยู่เครื่องเดียวครับส่วนมากไม่ค่อยเจอ DVD นี่ก็ เจอแต่ก็ไม่ได้เจอบ่อยแต่หลักๆเลยส่วนมากเลยจะเจอเมนบอร์ดเสียกับ power supply เสียมากกว่านะครับ CPU นี่ค่อนข้างน้อยอยู่ เห็นไหมวิธีอันนี้วิธีเช็คเบื้องต้นเลยนะครับถ้า เพื่อนๆหรือลูกค้าเนี่ยมีอาการอย่างที่เราบอกกันไปตั้งแต่ข้างต้นเนี่ยก็คือติดแล้วดับติดแล้วดับเนี่ยอันนี้คือเป็นอีกวิธีหนึ่งของการเช็คนะครับ ลูกค้าสามารถเช็คเองได้ที่บ้านเลยครับ ขอแค่ดูตรงนี้เป็นก็พอ เห็นไหมครับ โอเค คลิปนี้ไม่น่าจะยากครับไม่น่ายากเกินไปสำหรับลูกค้าครับเผื่อลูกค้าคนไหนอยากทำตามโดยไม่ต้องยกมา จะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเค คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหรือลูกค้านะครับ สวัสดีครับ